ย้อนเส้นทางข่าวเดท วี BTS เจนนี่ BLACKPINK เป็นแฟนกันตอนไหน หลังสื่อตีข่าวยุติความสัมพันธ์ จากกรณีที่สำนักข่าวในเกาหลีใต้ได้ออกมารายงานว่าเจนนี่ BLACKPINK ได้เลิกรากับแฟนหนุ่ม วี BTS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นทำเอาหลายคนที่ไม่ได้ตามข่าวถึงกับต้องสงสัยว่าเจนนี่และวีไปออกเดทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะยังไม่เคยมีการแถลงที่ชัดเจนจากค่ายต้นสังกัดของทั้งคู่ หากย้อนไปก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน ก็ได้มีข่าวฮือฮาขึ้น เมื่อได้มีมือดีออกมาปล่อยภาพหลุดของชายหญิงคู่หนึ่ง ขณะที่นั่งอยู่ในรถระหว่างขับรถเที่ยวเกาะเชจู โดยคนปล่อยภาพอ้างว่าชายหญิงดังกล่าวคือวีและเจนนี่ที่กำลังแอบเดทกัน หลังจากภาพนั้นได้ถูกปล่อยออกมา ก็ได้กลายเป็นประเด็นโต้เถียงครั้งใหญ่ว่าเป็นภาพจริงหรือตัดต่อ ก่อนจะนำไปสู่การถกเถียงเรื่องความปลอดภัยในไอดอลของเกาหลี เพราะหลายคนชี้ว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ต่อมาไม่นานก็ได้มีการปล่อยภาพของ วี BTS และเจนนี่ BLACKPINK ให้ชาวเน็ตได้ชมกันเรื่อยๆ ทั้งภาพที่อ้างว่าทั้งคู่นั้นไปเที่ยวฟาร์มด้วยกัน ตลอดจนภาพที่หอมหน้าผากและทำท่าไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยกัน พร้อมกับที่มีภาพปล่อยในห้องแต่งหน้า เผยให้เห็นเจนนี่ขณะยืนถ่ายรูปวีที่หน้ากระจก และรูปคู่ของทั้งสองคน ซึ่งในปัจจุบันยังไม่ได้มีการยืนยันที่ชัดเจน ว่าภาพเหล่านั้นเป็นภาพจริงหรือตัดต่อกันแน่ แต่ทว่าที่ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น ก็ได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอสุดหวานของชายหญิงคู่หนึ่ง ที่กำลังเดทด้วยกันที่ปารีส โดยมีคนอ้างว่าคนในคลิปคือเจนนี่และวีที่กำลังเดินเที่ยวกัน ซึ่งได้มีคนสังเกตว่าถัดไปไม่ไกลมี manager ของเจนนี่ตามประกบดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่ด้วยสำหรับคลิปดังกล่าวนั้นได้กลายเป็นไวรัลเพราะหลายคนมองว่าเจนนี่กับวีเดทกันจริง จึงถือว่าเป็นคู่รักคนดังที่น่ารักมากๆ เพราะแม้จะมีตารางงานที่ยุ่ง แต่ทั้งคู่ก็ยังหาเวลามาเดทกันได้ แถมยังเดินจับมือพูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วยทางนี้แม้ว่าภาพและคลิปที่อ้างว่าเป็นเจนนี่และวีจะหลุดออกมามากแค่ไหน แต่ค่ายต้นสังกัดของทั้งคู่กลับไม่เคยออกมายอมรับ หรือปฏิเสธข่าวดังกล่าวแต่อย่างใด มีเพียงแถลงการเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของศิลปินเท่านั้น ตามรายงานข่าวจากทาง JTBC ได้รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ โดยระบุว่าได้แยกทางกันแล้ว แม้ว่าทั้งคู่จะไม่เคยออกมายอมรับ เรื่องความสัมพันธ์ในการออกสื่ออย่างเป็นทางการก็ตาม ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก่อนหน้านี้แม้จะไม่เคยยอมรับอย่างเป็นทางการ แต่ทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันแบบเงียบๆ โดยมีทั้งสื่อในและต่างประเทศต่างเก็บภาพขณะที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน โดยก่อนหน้านี้เจนนี่ได้เคยเชิญบรรดาเพื่อนสนิทของวี ทั้งพักซอจุน ชเวอูชิก และพักฮยองชิกมาร่วมปาร์ตี้ส่วนตัว เพื่อฟังผลงานอัลบั้มเดี่ยวที่ 2 ของเธอด้วย ซึ่งทางด้านชาวเน็ตก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเลิกราในครั้งนี้ บางก็บอกว่ามันยากที่จะรอคอยคนที่เข้ากรมกลับไปรับใช้ชาติ นี่คือชีวิตส่วนตัวของพวกเขา คุณเป็นใคร ถึงมาอ้างว่ารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ มันน่าขนลุกนะ ที่ได้เห็นคนอ้างว่ารู้ดี เพราะพวกเขาไม่ได้เจอกันบ่อยๆ อย่างน้อยตอนนี้เราก็ได้รู้แล้ว มันเป็นความสัมพันธ์ในโลกดิจิตอลและเลิกกันทางดิจิตอลเข้าใจไหม ฉันว่าพวกเขาไม่เคยยอมรับนะว่าคบหากัน อย่างไรก็ตามทั้ง YG Entertainment และ Big Hit Music ต่างก็ไม่ออกมายืนยันและแถลงความคืบหน้า เกี่ยวกับการรายงานข่าวของ JTBC แต่อย่างใด